มาครับผมโอเค คลิปนี้จะเป็นการเสริมทัพนะฟูลการ์ดเขียวเรารับของก่อนนะครับผมโอเค ก็สำหรับสัปดาห์นี้นะมาไปเยอะพีจะเป็นการ์ดเก่านะทั้งหมดเลยนะเป็นการ์ดเก่าที่ ใครที่มาเล่นใหม่อาจจะยังไม่มีนะครับรวมถึงผมด้วยดีนี้ยังไม่มีหลายตัวนะครับผมนะ เนี่ยตัวที่ผมอยากได้ก็จะมีเยอะอยู่นะมีเมสซี่มีฮาเลนนะครับอยากได้ฮาเลนกับเมสซี่แล้วก็เดยองนะครับหลักๆก็3ตัวในสเตอร์ลิงก็ได้มันมีหลายตัวที่เล่นได้นะครับโอเคเดี๋ยวไปเปิดฟรีกันก่อนแล้วกันนะครับไป อันแรก ตูมฮะ ตัวแรกของเราจะเป็นตัวอะไร จะอุ้ยมีฟลุมีไฟว่าวดู เอาเรื่องว่ะ เหลือหรือเปล่า เขียวเขียวใครวะ อิตาลี โอ้โหใครวะเนี่ย แล้วไฟมาซะสวยเลยแล้วใครเนี่ยโอ้โหอย่างน้อยก็5ดาวนะ อย่างน้อยก็ได้5ดาวนะครับนะ ไม่เป็นไร ยังมีทองอยู่ครับ300นะผมก็เสียดายนะมันเปิดได้นิดเดียวนะเพราะมันแพ็คนี้มันเปิดได้ไม่จำกัดเลยนะเปิดได้จนเหมาแพ็คอะ ใครมีงบเยอะก็เหมาเลยนะครับโอเคไปเราไปเปิดต่อกันดีกว่าครับอีก100ทองไป มีไฟว่ะ มีไฟเหมือนเดิมฮะ จะเป็นตัวอะไร ปึ๊บ อึ๊บอุ้ย เอาฮะได้ฮาแลนด์ครับผมอย่างน้อยก็ไม่เกลือแล้วนะ ฮาแลนด์มาวะเฮ้ย ได้อยู่ตัวนี้ได้อยู่อยากได้เป็น goal poacher ด้วยเล่นง่ายนะครับตัวนี้ร่างนี้ผมอยากได้มากเลย นะครับมา อีก100ครับผมกดสูตรไปก่อน ขอละเมสซี่แล้วกันนะผมอยากได้เมสซี่ไป ตุ้ม เมสซี่การ์ดเขียวนี่คือหายากแล้วนะ เหมือนการ์ด rare ไปแล้วนะครับ ขอเมสซี่หน่อยได้ปะ ขอเมสซี่หน่อย เมสซี่ เมสซี่ โอ้โห ใครวะเนี่ย แล้วไม่รู้จักเลย โอ้โห4ดาวโคตรเกลือ นะครับแล้วทองมีน้อยด้วยนะพิมพ์นี้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะทองนะ400-500นะเอ้ยเปิดมันเลยเนี่ย แต่ว่าเกลือนะตัวนี้โอ้โหเหลือ100ทองแล้วนะ โอ้โหคลิปนี้น่าจะได้หาเล่นแค่ตัวเดียวนะ ขอเดยองได้ไหมล่ะเดี๋ยวขอกดสูตร เอาเดยองก่อนนะครับ เมสซี่ก็ได้มา เมสซี่ ขอเมสซี่ อ่ะ cancel ไป2รอบ กดค้าง1 2ไป เมสซี่ ลีโอเนลเมสซี่ มาครับ เมสซี่เมสซี่จะมาอยู่ทีมเราแล้วนะครับคอนโด เมสซี่ฮึบ ฮึบโอ้โห โกแม่งเอ้ยมีแล้วจะเอามาทำไมอีก โอ้โหโกอีกแล้วเรามีมาร์ติเนสอยู่แล้วนะครับก็ใช้ดีนะครับตัวนี้มาทำไมก็ไม่รู้นะ โอ้จบเลยการเสริมทัพครั้งนี้นะครับ ค่อนข้าง ก็ใช้ได้อยู่นะได้ฮาเล่นมานะครับแต่ว่ากองหน้าเราโคตรเยอะเลยนะ <laughs> กองหลังไม่มีสักตัวนะครับผม โอ้โหเหลือโคตรเยอะ เสียดายนะเดี๋ยวเราจะไปล่าต่อในไอดีหลักนะล่าเดยองนะครับผมได้เดยองนะ มา ใส่ทีมหน่อยจัดลงทีมหน่อยฮะเล่นมาฮะ ใส่นี้มาเลย นะครับแล้วก็ มีไม่มีเซนเตอร์ไม่มีกองหลังนั่นน่าจะ ผมไม่มีกองหลังเล่นจริงๆนะเนี่ย เราจะลงแรงอะไรก็ไม่ได้นะเพราะมันยังไม่ full ไง อยากได้มัน full สีเขียวมันจะได้สวยนะครับตอนนี้ยังไม่ full เท่าไหร่ครับ โอ้ใครบ้างก็ไปรู้เนี่ยไม่รู้จักสักตัวนะครับ โอ้ยเกลือเกลือเกลือนะครับขนาดไอดีสายฟรียังเกลือเลยนะคนดู โอเคตัวนี้โอ้โหเล่นไม่ได้สักตัวเลยนะของหลังเล่นของหลังไม่ได้สักตัวเลยนะครับ แย่จริงฮะ ไม่มีของหลังเล่นเลยว่ะโอ้โหตัวนี้ก็เล่นไม่ได้ มีแต่ hole player นะที่ผม hole player เต็มเลยนะ โอ้นี่ก็บล็อกอีกบล็อกมีแต่กองกลางอะ กองกลางไม่อย่างเยอะ ดูดิอันนี้ก็เป็น hole player อีก โอ้โห hole player อีกแล้ว hole player โคตรเยอะ นะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวิดีโอนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะ EP นี้ขอลาไปแล้วสวัสดีครับ